ซีแชทหนึ่งอ่ะซีแชทหนึ่งนี่เพลงนี้หนึ่ง บ่ทันเศร้าฮัก เอาเพลงนี้แหละเจ๊ขอเพลงนี้พอเพลงเดียว เพลงบ่ทันเศร้าฮัก <laughs> เศร้าฮักแล้วบอ
ไม่มีความเห็นค่ะ
เศร้าฮักแล้วบอ
บ่มีความเห็นจ้า
โอ้ โอ้ เข้าใจ ก็ฮู้อยู่ว่าเรื่องของเฮามันยังบ่จบ <laughs> บ่ควรแอวบ่ควรทักหายันเขาสิว่าแล้วเจ้าสิผิดกัน
อะไรวะ
จักเป็นหยัง นอหัวใจมักไปเฮ็ดให้เธอรำคาญ บ่เข้าใจ คือกันว่าซั้นจักเป็นหยังจั่งนั้นทักมา ก็เพราะว่า มันยังคิดฮอดเจ้า ฮู้อยู่ว่าบ่อยากเว้า เจ้ากับเขาสิมีปัญหา ก็มันบ่ทันเศร้าฮัก เจ้าก็อย่าใจร้ายหลา
เพราะมาก
ย ตอบแชทอ้ายแน่ก็ได้ พอให้ใจอ้ายรู้สึกดีบ่ทันเศร้าฮัก อ้ายขอโทรหาได้บ่ตอนนี้ รับสายอ้ายได้บ่คนดี รู้อยู่ว่าตอนนี้สีแชทคือเหมือนเดิม
อะไรพรีเซนต์เหมือนเดิมอะไร
พอแล้ว <laughs> แค่นี้พอปอดร้องเขินอ่ะเจ๊พูดจริง
ทุกคนส่งของขวัญให้นางด้วยนางร้องเพลงิฟัง
เข น
ทุกคนส่งของขวัญให้นางด้วย
เขินจริงอันนี้พูดจริงๆเลย
อะไร
มีคนบอกว่ากูเป็นบ้าคนเดียวกูยิ้มคนเดียวมีคนพิมพ์มา
ทุกคนส่งของขวัญให้นางด้วย
<laughs> พอเขินเดี๋ยวเจ๊
ยิ้มยิ้มจริงๆค่ะ
เออทำไม
มันเขินนะมันแบบมันแปลกยังไงไม่รู้อ่ะ มันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนฟอร้องฟอไม่อายนะ
ไป 25คน
แต่ทุกวันนี้ฟอร้องฟออายอ่ะ
เหรอใช่เหรอ
อืม นั่นแหละดูดิยิ้มแบบแก้มไม่หุบแล้วเนี่ย
ปากฉีกถึงรูหูแล้ว
เออ ตลกว่ะ
เออเออตลกตลก
เป็นน้ำหูน้ำตาอีกแล้วหัวเราะสวยงาม
เอาเพลงแฟนเก่ากลับใจ
แฟนเก่ากลับใจอยู่อะ
ซีแชทหนึ่งอ่ะซีแชทหนึ่งนี่เพลงนี้หนึ่ง
อืม อืม
บ่ทันเศร้าฮัก เอาเพลงนี้แหละเจ๊ขอเพลงนี้พอเพลงเดียว เพลงบ่ทันเศร้าฮัก <laughs> เศร้าฮักแล้วบอ
ไม่มีความเห็นค่ะ
เศร้าฮักแล้วบอ
บ่มีความเห็นจ้า
โอ้ โอ้ ก็เข้าใจ ก็ฮู้อยู่ว่าเรื่องของเฮามันยังบ่จบ <laughs> บ่ควรแอวบ่ควรทักหายันเขาสิว่าแล้วเจ้าสิผิดกัน
อะไรวะ
<laughs>
จักเป็นหยัง น้อหัวใจมักไปเฮ็ดให้เธอรำคาญ บ่เข้าใจ คือกันว่าซั้นจักเป็นหยังจั่งนั้นทักมา ก็เพราะว่า มันยังคิดฮอดเจ้า ฮู้อยู่ว่าบ่อยากเว้า เจ้ากับเขาสิมีปัญหา ก็มันบ่ทันเซาฮักเจ้าก็อย่าใจร้ายหลาย ตอบแชตอ้ายแน่ก็ได้ พอให้ใจอ้ายรู้สึกดีบ่ทันเซาฮัก อ้ายขอโทรหาได้บ่ตอนนี้ รับสายอ้ายได้บ่คนดี รู้อยู่ว่าตอนนี้สีแชทคือเหมือนเดิม
อะไรพรีเซนต์เหมือนเดิมอะไร
พอแล้ว แค่นี้พอฟอร์ดร้องเขินอ่ะเจ๊พูดจริง
ทุกคนส่งของขวัญให้นางด้วยนางร้องเพลงิฟัง
เข น
ทุกคนส่งของขวัญให้นางด้วย
เขินจริงอันนี้พูดจริงๆเลย
น่ารักนะคะ
อะไร
มีคนบอกว่ากูเป็นบ้าคนเดียวกูยิ้มคนเดียวมีคนพิมพ์มา
ใช่
ทุกคนส่งของขวัญให้นางด้วย
เผลอเขินเดี๋ยวเจ๊
เออทำไม
มันเขินนะมันแบบมันแปลกยังไงไม่รู้อ่ะ มันไม่เหมือนแต่ก่อนไปแต่ก่อนฟอร์ร้องฟอร์ไม่อายนะ
ร้อย 25คน
แต่ทุกวันนี้ฟอร์ร้องฟอร์อายอ่ะ
หรอใช่เหรอ
คือ นั่นแหละดูดิยิ้มแบบแก้มไม่หุบแล้วเนี่ย
ปากจะฉีกถึงรูหูเลย
เออ ตลกว่ะ
เออเออก็เลยก็เลย เอาเพลงแฟนเก่า